วันนี้เราก็จะมาทำอะไรนะคะ
ฉีดฟิลเลอร์ค่ะ
ทั่วหน้านะคะ สำหรับน้องปิงปิงเนี่ยกังวลเรื่องใต้ตาร่องใต้ตาที่ลึกนะคะ แล้วก็จะมาฉีดยกหน้าแก้มด้วย ให้หน้าแก้มมันยก
ค่ะ
แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีตรงบริเวณร่องแก้มตรงนี้ ของน้องปิงปิงจะเห็นว่าปากบนเนี่ยจะเห็นว่าหุบเข้าไปมากกว่าปากล่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเติมปากบนให้มันดูแบบยื่นออกมา แล้วก็ดูมี volume มากขึ้น มีมิติมากขึ้น แล้วก็ดูเป็นสายฝอมากขึ้น แล้วก็ส่วนคางจริงๆจะเห็นว่าคางดูแบบเป็นคางธรรมชาติเนาะแต่ว่ามันเบี้ยวนิดๆก็คือมองจากหน้าตรงนะคะ
ค่ะ
บริเวณนี้มันจะดูยาวกว่าข้างนี้หน่อย ถ้าเติมไปนิดนึงให้มัน balance มันก็จะละมุนแบบไม่ไม่แหลมเกินไป
อืม
นะคะ
อุ้ยดูแบบหน้าดูมีมิติขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ดูมีแก้มมากขึ้นเพราะอันดับแรกเราใช้ตัวแรกที่แบบลิฟต์อะค่ะ
อืม
เติมตรงบริเวณหน้าแก้มก่อน
ค่ะ
ตรงนี้ที่ขาดไปให้มันดูลิฟต์ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็แถวแถวโหนกแก้มให้มันดูยกสูงขึ้นเสร็จแล้วเราถึงเติม
ค่ะ ค่ะ
blend บริเวณใต้ตา น้องปิงจะเห็นว่าลองยิ้มสุดนิดนึงค่ะ ตอนแรกที่ยิ้มอะหน้าแก้มน้องปิงจะบุ๋มๆตรงนี้
อืม
ตอนนี้ยิ้มแล้วไม่บุ๋มแล้ว แล้วก็ถ้าดูจากหน้าตรงเนี่ย ข้างนี้ก็จะดูยกมากกว่าข้างนี้ แล้วก็ถ้ามองด้านข้างก็จะนูนกว่า ก็จะมีมิตินูนขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้แหละ เทียบกับอีกข้างหนึ่งที่แบบมันจะดูแบนกว่า
ก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะคะ เวลาถ่ายรูปหรือว่ามองตัวเองในกระจกค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยดูมีอายุนะคะ มีริ้วรอย แล้วก็แก้มเนี่ยมันมันย้อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้พอฉีดไปเนี่ยรู้สึกว่าละมุนขึ้นแล้วก็หน้าอิ่มขึ้นค่ะ เห็นได้ชัดเลยคือเวลาถ่ายรูปคือเราจะมั่นใจขึ้นค่ะ